เออ ก็เรียกอันนี้ก็คือร่วมบุญมาเนาะ ผ่านมาทางแม่ครูได้แหวนจากที่นั่งเอิมมือ ราคาวงละ 17 บาทเด้อ นั่งเอิมมือ 17 เด้อ นางพัชราวดี ศิลาทิพย์ ถวายองค์ปู่ให้แม่ครู 2,000 ว่าซั่นว่า นะ อันนี้พ่อก็ให้ 17 เนาะลูกเนาะ อันนี้นางมาลัยอารีเอื้อ พ่อให้ 18 แต่เรื่อง 17 18 เรื่องบาท
ครับ
ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานจริงๆ แล้วก็รวยๆ เจริญเจริญ โอ้ย เชื่อเลยคือมันตั้งก็ตั้งบ่ดีเนาะ อันนี้จากประเทศมาเลเซีย จากคุณปราณี ปรามาส ถวายคือบ่ด้วยเงินบาทหนึ่ง คุณน่ะเริ่มได้บาทหนึ่งแล้ว
ครับปู่
สัญญากับปู่ตาไว้ เออ น่ะเฮ็ดตามสัญญา เป็นหยังพ่อจังว่าจังซั่นอยู่ เดี๋ยวนี้เขาประมูลทองกันเด้อ
ครับปู่
คือได้ใช้ทองหลาย มันทองหน่อย งวดนี้บ่ ไม่ผ่านแน่ เข้าใจไหม
ต้องทองหลายบ่
เออ วันนี้นะ ป่านนี้มันก็รวมมาบาทหนึ่ง พ่อก็สิให้ไปเลย 17 แล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุ
ใส่ไว้ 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 อันนี้นายอริพงษ์ ร่วมถวายร่วมสร้างเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน มีแล้วก็รวยๆ อันนี้ผ่านมาทางที่นั่งหนักหน่อยเปลือกฟ้าเนาะ ทำบุญธนาคม นอกของผู้ดา มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน มีแล้วก็รวย นายธงชัย พจนา ร่วมบุญถวายต้นมะขาม เออ โชคมานำด้วย อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนางนาคน้อย โอ้ ได้ ได้คนได้คือเสียงเรียกแน่ อีนางนาคน้อย มันก็ชอบชอบเนาะ เออ ต้องนาคน้อยหวานเหงา มือโกมือดาบมือโกมือไม้ดึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ มันนักอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ลูกนะ อันนี้โนโตจินตนาโตเฮือน นางอำพรศรีสุดา ร่วมทำแบ่งเฮ็ดลูกข้างไข่นะเนาะ มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ถึงๆแล้วก็รวยเพราะงานเราร่วมข้างเทศบ้านรวด บ่อึดบ่อยากกับหมองรถเลย คงมากคงมาก อันนี้ นอถออุปเมืองนั่งได้ผัวนะคุณ ผมคือสายต้น อันนี้นอถอชิชานั้น ร่วมถวายร่วมสร้างเนาะ พร้อมกับสำราญอิสาลีรุ่งรักทุ่มโพร่วมกับมหาเจดีย์ นอถอบุตรารัก พร้อมกับผู้ใดอีกวริธร นอถออรุณพร อ้อยใจ ปาปอสุกัญญามือโชคมือราบมือโชคมือมันมือแล้วก็รวยเมื่อกลัวจะบอกอะไรคือบ่มีเสียงหรอก มือคือเก่าแหละเกิดเสียงเหนือคือเก่าคนสวยเนาะ นอถอหักฤทัย ปัด ปัดอีหยังเนี่ยปัดนพร ร่วมบุญมาเนาะ ร่วมผ้าป่า มือนางอาจนางแดงนางวิชยา พร้อมกับนอสวรภาร่วมสร้างองค์นอส ช้ามือหนึ่งองค์เลิศมือตกมือดักมือตกมือไม้ดึงๆแล้วก็รวยกระเดือดกระเดือดนะลูกนะ ดอกหมอกดอกไม้ อันนี้นางหยังนี่นางนอนอุ้ย จากกระกาไหว้คือไปคือว่ารับไปแล้ว ผู้ใดก็ได้แต่บ่หอดบ่ถึงเลย
ครับปู่
มันถึงแล้ว มันบ่ถึงมันบ่ถึง
ปู่รูดบาทเดียวนะปู่
มันบ่ถึงมันบ่ได้ลอตเตอรี่ ท่านผู้ใดถึงมันจะได้ลอตเตอรี่
<laughs>
อ้าว อันนี้ผ่านมาทางช่องเขตปะเก๋ รายชื่อรายเสียงรวมยอดแล้วมาลงแต่เป่าทำไม เขตปะเก๋ทำไมลงแต่เป่า นั่นฟ้าอยู่เร็วกลัวไม่คิดถึงคิดถึงทุกอย่าง ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม ลงท้ายด้วย 3 3 คือ แสดงว่าเขตปะเก๋สิกันแต่มึงจะเป่าก็เป่า
ครับปู่
มือโคกมือรับมือโคกมือหมานะลูกหลานนะ ลูกมือแห้งฝันน้ำเขตปะเก๋มาเราได้งานถูกเราเด้อ อันนี้ ผ่านมาทางของเขตปะเก๋คือเก่านอโถ ดุรันดุจักอีหยังว่าบุญรักว่าค้างเอียง หาบอกให้ไม่คู่นั่งหนักหน่อยได้หรือยัง
ได้แล้วครับผม
แต่บอกได้หรือยัง
ได้แล้วครับผมปู่
มาได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ถามบอกว่า ถามมือโกมือหลังมือโกมือหมา
สาธุปู่
อันนี้ อเกิดปเกิดครับคือนักปัทมาว่าจะถึงขอใช้สงครามหลวงพ่อให้เปิดกรอบใจว่าฉันหมดก่อนหลวงพ่อชื่อถามเปิดว่ามึงหมดก่อน ว่ามึงหมดก่อน
วันที่ 31 มีหม้องจอดเลยติปู่
ฉันคือเอ้ยว่ามึงหมดก่อนเลย ว่าคนเจ็บเลย
ครับ
เต็ม
มันสิเข้าไปได้บ่ล่ะปู่
เต็มเลย
เต็มเลยติปู่
เต็มเลย
สาธุสาธุ
เพราะว่าชาติผู้ขายกับเรื่องเหมาเนาะ
ครับ
ชาติผู้ขายเหมาใจนั่นเนาะ
ครับปู่
โอเคมาจัดไปเนาะ เต็มแล้วก็ตึงก็
ครับ
นางยืนระดา ขันสีนวลขอแต่สงสารคนเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือแล้วก็รวยนะ
ของลูกจ้ะ
ร่วม อันนี้ของไผ่ ของอีนางนาคน้อยปล่อยใจมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินตรงไหลนองทองตรงไหลเข้ามาเนาะ
FC
สปู
อันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อท่านแล้วรู้บ่ยืม
เพิ่นให้ฝากมาให้ร่วมบุญครับ
นั่นโอ้นั่งแล้วไหม
คนอยู่ทาง อันของ
รวมบุญสะสมสร้างบุญเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือแล้วก็รวยเจริญเจริญนะนะ
จ้ะปู
อันนี้มีเรื่องหมดเรื่อง
ครับปู่ ครับ
เอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้ขณะนี้พ่อยังไม่ปล่อยนะ
ครับปู่
เพราะว่าลืมยังไม่มาโครงคานใช่ไหมลูก
ครับ <chuckles> เอาของ FC ก่อนปู่ล่ะ จั่งใดก็ได้
ก็ตามก็ตามก็ตามบอก
ครับปู่
อันนี้ไฟไหม้นะบอกเสือมันเป็นเสือเนาะ เสือผู้อื่นเนาะ พัดกระโดด นั่งขวางโค้ง รวบผมมาก อ้าวไร้ผู้ไร้คนไร้ชื่อเสียงงามมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือแล้วก็ดูด้วย อันนี้นางสักพาดาร่วมจากทุกข้างมุ่งเปิดปอกปอกผู้ให้ตื้อให้ทับเขาเรียบร้อยแล้วนะ ปอกกำลังไฟทุ่งนางเช้าทุกทิยาจากทุกข้างบุญกับองค์ปู่แล้วมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็ด้วย พ่อผู้ว่าหน้าอย่าง จะเขียนขีดข้างคน หน้าอย่างผู้เขียนอ่านบอกว่าเนี่ย
เพิ่นเขียนเองก็คือเชษ
ก็เกิด
เชษฐาจ้ะ
เกิดตาแล้วก็จะถือแม่บัวเงินเอามือถูกมือรักมือถูกมือไม้จริงๆแล้วก็ดูรวย มันหลายผู้หลายคนหลายเรื่องมันอ่านหมดไม่ได้นะเรื่องมัน
ครับปู่
โน้เอาคำว่าโน้รู้จักไหม นี้หนึ่งใบสองใบสามใบ ซื้อหา เจ็ดแปดเก้าศูนย์มือถูกมือรักมือถูกมือหมายเด้อทานมาทั้งช่อง ที่นั่ง ก็กด แล้วแบบเช็ค มือโชคมือราบมือโชคมือไม้จริงๆแล้วก็ดูรวยนะลูกนะดูเดือมือแห้ง อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องกอกกอดกับเคสอีกเรื่องนางสาวกิจาพันธ์ที่เขา นายรักรุ่งชาติ กองกอบขั้วถวาย
ครับ
ให้พ่อ2 บาทเริ่ม
ครับปู่
ให้คอให้ฝ่ายผูกแขน2 บาทเริ่มยังบ่ได้ดอกเริ่มบ่คือเอาเริ่ม
ครับ
ไม่เริ่มคือว่าปากเรียกปากเนี่ยก็บ่ได้คือปากก็เริ่ม
ครับปู่
ขายคือบ่เผื่อก็บ่ได้ในใจ
แม่นอยู่ปู่ คันบ่ซื้อเอาบ่ได้ดอกปู่
แต่ว่าพอ มันบ่มันธรรมดาเด้อ
ครับ
ว่าจังได้ลูกหลานกัน
ครับปู่
อีนางสาว จิดาภาวิชาราชขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมา งวดหน้าเอาไป เอาหาบาท
จ้ะปู่
ใช้ห้องดู เพราะว่าพ่อจะเปิดกินเป็นเรื่อยพ่อเขา เรื่อง
ครับ
เขาประมูลพ่อว่าเป็นหยังดอกคือพ่อได้ว่า
ครับปู่
เขาประมูลทองคำงวด
ครับ
ท่านผู้ใดมีทองหน่อยไม่ได้ เพราะว่ามันเคลื่อนง่ายสถานที่ไว้เลย
ครับปู่
เป่านักหนักจะยังงวด ท่านบ่มีทองไปประมูลเขาบ่หา
ครับปู่
พ่อก็นักแต่น้ำลูกน้ำหลานคือกันนะว่า เพราะว่าลูกหลานก็จะเป่าคือหลายเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
เพราะว่าพ่อประมูลจะสิได้บ่ได้งวด
ครับ
ขั้นทองหน่อยได้บ่ได้
ครับปู่
แต่ว่าขั้นเพิ่มมาหลายเกินไป
<chuckles>
ฟังเบิ่งก่อนเด้อลูกเด้อ
ครับ
ฟังเบิ่งก่อนเพราะว่า เขาให้เอาทรัพย์สินเงินทองไปว่างไปกวบไว้กันยื้อ
ครับ
ทรัพย์สินเงินทองก็คือทองนั่นแหละมันมีค่ามหาศาลเรื่อง
ครับ
แล้วเขาคือเอาตาช่างมาทางบุญ แล้วเขาคือมาประเมินราคา ผู้ใดสิประเมินได้เท่าไหร่ก็คือแบบ
ครับปู่
ประเมินเบิ่ง ประเมินวันนี้ว่าทองจะได้กี่กับ เนาะ แต่ว่ายังบ่สะดือเพราะว่ามันบ่ทันใส่หอดมือไว้เลย
ครับปู่
เพราะว่าต้องเก็บเล็กๆน้อยๆอยู่บ่ได้ตรวจสอบมัน
ครับ
ต้องเบี้ยวเบี้ยวนี่เห็นบ่
ครับปู่
ก็คือได้เอาไปให้เขาถึงไปถอดให้มันเบี้ยวมันไว้เรื่อง
ครับ
ก็จะได้ผลเรื่อง
ครับปู่
แต่งานหนักมันคือบ่เสียอีก ใช่คือใส่บ่มีประโยชน์ อันพวกนี่นะ ใช้ออกการออกงาน ใช้ ไปออกเงินให้ลูกให้หลานบ่มันพอทั้งบัตรนี่บอกลูก มาเสียเองไม่นั่งข่าวคือ ใช่ก็ยังบ่เสียอยู่ แต่คือว่านั่งก็ปล่อยนั่งได้เลยถึงว่า
ครับปู่
ของผู้ใด
ของลูกจ้ะปู่
ใช่ครับ
ของผู้ใดอีก
กับของจิดาภาวิชาราชจ้ะปู่
น่ะถึงว่าเรื่องได้เราเรื่องบอกอย่าว่าพอพระรู้เด้อลูกเด้อ
ครับ งามปู่ งาม งามคักปู่
พ่อเลือกให้ลูกให้หลานนั่นน่ะ
ครับ
คือเอาคุณเอามุ่น เพื่อให้ลูกหลานได้ทั่วลูก ให้ได้มือทรัพย์สินเงินทองได้ไปพบเรื่องนี้ถึงว่ามันใช่กูใช่พี่คือบอกเสียเออ คือมันแค่กูคือแล้วมันบ่ได้ลงทุนลงแรงคือพอได้แต่ว่าพอถือเอาค่ายมันรู้ว่านี่แหละมันบ่เอามาบ่สมควรพ่อก็ถือประท้วงขึ้นกันเนาะ
จ้าปู่
เอออ้าวอันนี้ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้ออีนางอีจากผ้าวิชาราชแต่ว่าพอคำนวณไว้รู้กันอยู่เพราะว่าประมาณ30กัน
30กัน
30กัน30กิโลนี่ล่ะเอออีนางอีจากผ้าก็รู้มันจะงอยสักวันแล้วเป่าทุ่มอันไหนก็ได้พักบนเนาะ
ครับปู่
อันนี้นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันก่อนกอดถวายกำไรเคสผมว่าเออทำตามสัญญาหนักเรื่องมันความมันของตายรู้เรื่อง
ครับปู่
พ่อกันเห็นไหมมันคนใจนั่นเนาะรวมสร้างมหาเจดีย์เก้าเสียนพร้อมกับไม่คู่เนาะ5,000 บาทนี่คือพ่อหอนหาได้ว่านายจะได้หลายคนนี้
<chuckles> จ้าปู่แต่บ่ปู่
เอา ตั้งคือที่นั่นก็ก่อนตกลง
ตกลงจ้ะปู่
ว่าจะมา
จ้ะ
ที่ได้จากของไงหรือ
จ้ะปู่
ตกลงว่าคือเรื่องต้นผาปาไง
ตกลงจ้ะปู่
ให้อีนางกอบกอดให้ถือเรื่องไปอธิษฐานจิตแล้วลูกเล่า
จ้า
ให้อีนางกอบกอดไปอธิษฐานจิตหน้าท้าวเวสสุวรรณพุทธผู้ขึ้น97ดอก97ดอกขอพึ่งผ้าบุญญาบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ท้าวกุเวรพร้อมกับองค์แม่ครูขอให้นางกอบกอดได้มีโอกาสได้สร้างมหาเจดีย์รุ่น19ยอดด้วยลูกจะทำต้นผ้าปัดแต่งมาถวายแม่ครูจำนวนเงิน697 บาท697 บาทจำไว้เรื่องนะกอกบอกแล้วบอกเลยเนาะนั่นแหละจำไว้ให้คือเรื่องแต่เรื่องอธิษฐานเอาเขาจะโอเคตกตาตกตา
อือฮึ
มันเราบอก
จ้ะ
หมดที่หนูคือว่ายังบอกความก็อยู่
ครับปู่
ไม่พูดไว้ก็บอกแล้วพอถึงมือพูดไปรู้มันก็จะไปลอกที่พอกันเรื่องมืองานของมันก็ได้เนาะ
ครับปู่
กินน้ำบอกข้าวเดี๋ยวปล่อยไหม
ปู่นำดูแลลูกหลานเด้อปู่เดินทางไกลครับ
ผู้ใดว่าไก่เรื่อง
บ่ไกลติปู่
โอ้ยภาษาอุดรฮอดขอนแก่น
จักก้าวปู่
เรียนรถแป๊บเดียวนึกมาว่าไก่แต่เขาคือเครื่องหมูมากนะมากเลย
ครับปู่
เรียนจากอุดรฮอดขอนแก่น19 กิโล
19 กิโลหนึ่งบ่ปู่
ลืมที่ได้ลืม
ครับ
ไปนั่งแล้วก็หมดจากวัดข้างไปบ่เรื่อง
ครับปู่
19 19เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จะพิจารณาได้หมดเลย
ครับปู่
พรุ่งนี้ไปวางศิลาฤกษ์การช่างเนาะ
ครับ
ผู้ตาจะไปว่างผู้สีร่มบ่ เริ่ม
ครับ
ถามข้าอยู่พอด้วย
ครับปู่
พอเป็นคนรอหรือพอเป็นคนดักไหน
ครับ
เรื่องเรื่องไหนเรื่อง
ครับ แม่นเลียดติปู่
มือเอื้อคือมือทางงานบ่อยู่ขอค่ะ
ครับ
มือคู่ปวดเกิดจะมามืออื่น
ครับบารมีหลายบารมีปู่หลายครับ
ถูกไหม เลือดเลยและเฟือฝึก แต่ผู้ใจกับปากโคตูเลือดคือผู้คนถึงมาหน่อย
ขอถ่ายรูปสนั่นหวั่นไหวแล้วปู่ <laughs>
เอาที่พ่อจะไปแอบแฝงแล้วมาคู่พ่อจะถึงเรื่องที่แล้วมาคู่นะ
ครับ
แต่ว่าทำคือชื่อพ่อกับคือกันกันรู้ไหมล่ะเนี่ย
ครับปู่
คือไม่งานต่างพอเด้อ
ครับ
เนี่ยมึงข้างงานมันเป็นคนละหลายบอกเด้อ
อื่นคนหลายติปู่
บอกเด้อหัวมันมือ ครับมึงเด้อ บอกที่จอยช่วยกูมันชัดพอใจเมื่อเกิดเนาะ พี่ยิ่งขายที่ทองแกงก็มาเนาะไอ้นี่เป็นเงินหลายเด้อ
ครับ
เยี่ยม
ครับ
เป็นเงินหลายเด้อบอกเงินนะพ่อให้ซื้อมันจังว่าหลายกว่า
ให้หลายเลยแม่นบ่ปู่
ให้หลาย นึกว่าโอ้ศรัทธาอีกพอด้วยมกด้วยใจว่าจังเนาะ
ครับ
ได้เยอะมาก พรุ่งนี้เจอกันกับ แม่ครูปู่ตาสายา997สายา9696เอ๊ะ เข้าใจโอเคตาม
เข้าใจครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับ สาธุสาธุปู่ อีกก็ปู่เดี๋ยวปู่ ทั้งยิ้มคันได้เห็นอยู่
เรียน
ครับ
เห็นไปเนี่ย
เห็นแล้วครับ โอ้แขนก็งามสาธุสาธุปู่ ครับปู่
นั่นตัว ว่าพ่อเนี่ย
ครับ
ก็คืออย่างนี้นะก็ต้องคือ เรื่องมืออื่นมันก็คือมาที่กัน
ครับ ครับ ครับปู่
จำไว้เลย
ครับปู่
ขั้นเขาคือก็คือเขาเป็นวางโอเค
โอเคครับปู่
แปลว่าตกลง
ครับเข้าใจครับ
เข้าใจ โอเคจบค่ะเนาะเอาแค่นี้เนาะ
สาธุสาธุปู่ ครับ
อ้าวให้มือกบมือรับมือกบมือไม้อายุวันนะสุขะพระหนึ่งแล้วก็รวยๆทุกคนเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ธุสาธุครับ